สวัสดีค่ะ ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤနီၤ ပုၢ်ဝဲၢ်, တၢ်တနံၤညါအံၤ ယဟဲအီၣ် หอยหมาก နီၤ, หอยหมาก ပှၤကညီကိးအံၤလဲၤသ့ၣ်ညါယဘၣ်နီၤ, ယဟယဘၣ်စးအီၣ်ပယါနီၤ ယပှ့ၤအီၣ် ယဲ 1 ကံလိ ယပှ့ၤအီၣ်တခါအံၤအီၤ မီၢ်အံၤအီၤ တပီၢ် 50. อันนี้หอยหมากนะคะ ซื้อมา น่าจะโลนิดๆ เปล่า โลนึงเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ 150 บาทนะคะ ပှ့ၤအီၣ်တပီၢ် 50 နီၤ, เป็นหอยหมากนะคะ เอามาต้มเมื่อกี้นี่เองค่ะ ต้มประมาณ 3 ถึง 4 นาทีนะคะ ไม่รู้เนื้อเป็นยังไง ไม่เคยกินนะคะ กินครั้งแรก အီၣ်နီၤ, အီၣ်ဒီးน้ำจิ้มซีฟู้ดနီၤ, အီၣ်ပယါဘၣ် กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เนื้อแน่นๆ นะคะ อร่อยนะคะ ปกติเคยกินแต่หอยแม่น้ำนะคะ แล้วมีคนถามว่า อะไรนะ FC เนาะ ถามว่าเป็นคนที่ไหน มีคนถามเยอะมากเลยนะคะ FC ที่ถามเข้ามา เป็นคนท่าสองยางนะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าท่าสองยางอยู่ที่ไหน ท่าสองยางอยู่จังหวัดตากนะคะ บางคนนึกว่าเป็นคนลำพูนเนาะ แต่ว่ามาได้แฟนที่ลำพูนนะคะ มาได้แฟนที่ลำพูน เป็นคนท่าสองยาง ท่าสองยางก็จะอยู่จังหวัดตากเนาะ อยู่จังหวัดตากนู่นค่ะ อยู่ใกล้แม่น้ำเมยนะคะ บ้านอยู่ใกล้แม่น้ำเมย แฟนคลับบอกว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ ได้พูดภาษาลำพูนให้หน่อย พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าแค่มาอยู่นะคะ พูดภาษาลำพูนไม่ได้ค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ พูดได้แต่ภาษากลางเนาะ ပှၤကညီလၢဘၣ်သးသ့ၣ်ညါနီၤ, ဘၣ်ယကဲကညီလၢလဲၣ် ယအိၣ်လၢလဲၣ်နီၤ, ယကဲကညီ จังหวัดตาก နီၤ, จังหวัดตาก န့ၣ် ယအိၣ် อำเภอท่าสองยาง နီၤ, ယအိၣ်လၢท่าสองยาง ဃီန့ၣ်န့ၣ် ယအိၣ်ท่าสองยาง နီၤ. FC ก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมถามไม่ตอบเนาะ ก็ตอบอยู่นะคะ ก็คิดว่าจะมาทำคลิปอยู่นะคะ เวลากี่บางทีคุยๆ ก็ลืมค่ะ ไม่ได้หยิ่งนะคะ ถามได้ แต่บางทีเราลืมเนาะ อันนี้หอยนะคะ จุ่ม มาอยู่ลำพูนก็ไปๆ มาๆ นะคะ อันนี้ไม่เคยกินเลยนะคะ ครั้งแรกเลย ทำไมออกมาครึ่งเดียวอะ ข้างในมีเปล่าไม่แน่ใจ อร่อยดีค่ะ แต่ราคาก็จะสูงเนาะ ถ้าเราอยู่ท่าสองยางก็ติดแม่น้ำเมยก็หากินนะคะ ออกขมๆ นิดๆ ส่วนตัวนะคะ ไม่รู้เป็นขี้เขาเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็เห็นเขากินกันอย่างนี้นะคะ လၢဘၣ်ဆၣ် ကညီလၢဘၣ်ဆၣ်သ့ၣ်ညါလၢယအိၣ်လၢလဲၣ်န့ၣ် ယဟဲတဲဘၣ်သုဒ်နီၤ, တၢ်ယကဲဝဲထီၣ်စီၤယါနီၤ. เดี๋ยวถ้าโลไปเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ที่บ้านเกิดนะคะ ปกติโลไปบ่อยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะ ฝนตกโลไปไม่ได้เนาะ อันนี้ใหญ่ FC บางคนเห็น ถามว่าทำไมไม่ไลฟ์สด ก็อยากจะไลฟ์สดนะคะ บางทีก็ไม่ว่างเนาะ เดี๋ยวรอดูวันนี้เนาะ ถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดอยู่ ออกไปไลฟ์สดข้างนอกนะคะ ถ้าไลฟ์สด เหมือนอยากจะขายของเนาะ ขายของ เอามาขายของไลฟ์สดด้วย บางทีพูดคุยกันเนาะ มีคนเข้ามาแล้วก็เข้าๆ ออกๆ เข้าๆ ออกๆ เนาะ อยากมาขายงา ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่า งาดำ งาดำที่เคยลงคลิปไป อร่อยนะคะ ต้องนะ อยากให้มาขายอะไรแนะนำได้นะคะ ช่วงนี้คิดอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าจะขายอะไร อยากหารายได้เสริมนะคะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด เคยกินแต่ หอยแม่น้ำ หอยเชอรี่นี่เคยกินอยู่นะคะ ตำส้มตำ อันนี้ซื้อมาวันสองวันแล้วนะคะ แช่ตู้เย็นไว้ น้องไม่ตายนะคะ ถ้าโดนของเย็น ไม่แน่ใจ ไม่ใช่น้องอาจจะตายแล้วเปล่า หรือว่าน้องยังไม่เน่าอ่ะ เพราะว่าแช่เย็นเนาะ เขาแช่เย็นมา กลับมาถึงก็แช่ตู้เย็นไว้ก่อนเลย เพื่อจะมาทำวันนี้ ถ้าพูดแต่ภาษากะเหรี่ยงเนาะ FC บางคนฟังไม่ออกนะคะ ฟังไม่ออกให้พูดภาษาไทยบ้างเนาะ ถ้าพูดแต่ภาษาไทยก็ FC กะเหรี่ยงบอกว่าพูดภาษากะเหรี่ยงบ้างเนาะ บางคนก็ฟังไทยไม่ออกนะคะ ต้องสลับกันพูดค่ะ ทีละคำ ตอนเด็กๆ เคยกิน หอยเชอรี่เนาะ เอามาผัดเผ็ดอะ พ่อแม่ทำให้กินอะ อร่อยมากเลย แต่ไม่ได้กินนานแล้ว เอามาผัดเผ็ดนะ เอามาไม่หมดนะคะ อยากจะมาตอบหลายคลิปแล้ว ลืม เห็นเกือบทุกคลิปเลยนะ แต่ว่าก็ตอบอยู่นะ ข้างล่างค่ะ เนื้อแน่นๆ อ่ะ อันนี้ซื้อมาจากอะไรนะ แมคโครนะคะ เดี๋ยวเราไปส่งเห็ดให้ลูกค้าอีก น้ำกับลูกค้าไว้ ใครที่สนใจสั่งซื้อได้นะคะ ทอดใหม่ทุกวันค่ะ ทอดตามออเดอร์ เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวไลฟ์สดมาเล่นเกมดีกว่า เดี๋ยวแจกให้ฟรี เดี๋ยวส่งฟรีให้เลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะได้เห็นกันเยอะเนาะ ถ้ามีแบบกิจกรรมเนาะ คลิปนี้มาตอบให้แล้วนะคะ ว่าเป็นคนที่ไหน เป็นคนท่าสองยางนะคะ ถ้าท่าสองยางบอกว่าอยู่ที่ไหน อยู่จังหวัดตากนะคะ ယဟဲตอบန့ၢ် ယဟဲတဲဘၣ်န့ၢ်သုလံနီၤ ว่า ယကဲပညီလဲၣ်လဲၣ်နီၤ, ယကဲပညီท่าสองยางနီၤ, ท่าสองยางနီၤ အိၣ်လၢจังหวัดตากနီၤ. တၢ်ဘျုးကိးဂၤလီၤနီၤလၢ ဟဲติดตามနီၤ, ဟဲติดตามယၤ, ဒ်သိးဟဲကွၢ်ယၤမ့ၢ် share န့ၢ်ယၤ video ဧါနီၤ, ဒ်တၢ်ဘျုးဘၣ်ကိးဂၤဒဲးလီၤ. ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูวิดีโอนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ วันนี้มาตอบแล้วนะคะว่าเป็นคนที่ไหนเนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ တၢ်ဘျုးနီၤ บ๊ายบาย.